ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล
ในปัญหาเข้าใจในการ ในการที่ป้าถูกออกหมายจับ ไม่ใช่หมายจับนะครับโอ้ขออภัยครับเป็นเป็นหมายเรียกนะครับเป็นหมายเรียกที่ทางตำรวจเขา เขามีหมายมาให้ป้าเขาไป ก็เหมือนเขาไปสอบถาม สอบถาม นี่แหละว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้จะรับไหมเออได้ทำไหม ได้อะไรไหมตามที่ตามที่มีคนเขาแจ้งแจ้งมานะครับ แจ้งความมา ก็เลย เราก็ต้องไปตามไปตามหมายเรียกนะครับไปตามหมายเรียก ไอ้คนที่รู้รู้ช่องทางนะครับรู้ช่องทาง ทางด้านกฎหมายนะครับ อะไรที่เป็นช่องโหว่นะครับ เขาก็จะจิ้มเข้ามานะครับ ไอ้เราที่ไม่รู้อะไร ก็มีหมายมาแล้วก็ไปแล้วมีแต่ป้องกันนะครับ ก็เหมือนนักมวยนะครับ คือพวกเรานะครับพวกเราครอบครัวของตานะครับ ก็เหมือนเหมือนมวยที่จนมุมนะครับ มวยที่เขา เขาอัดเขาติดมุมนะครับมีแต่รับนะครับรับแก้รับป้องกันนะครับ ยกทั้งแขนทั้งเท้ารับครับรับ เพื่อไม่ให้เขาต่อยถูก อกนะครับรับไป มันทำไงได้ล่ะ คือเรา อะไรเราก็พูดไปหมดแล้ว เออ ให้อะไรก็ให้ไปหมดแล้ว แต่ก็ความจริงมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ความเป็นธรรมก็ยังไม่ ยังไม่ออกมานะครับ ตาก็ไม่รู้จะพูดยังไง ตาก็นอนคิดทั้งวันเมื่อวานนะครับอยู่กับหลาน อยู่กับหลานสองคนนะ ตาก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็ ตาก็ไม่ ไม่อยากพูดพาดพิงถึงใครนะครับตาไม่ได้พูดพาดพาดพาดพิงถึงใครนะครับ ใครเป็นที่ให้กำลังใจตาก็คงจะเข้าใจตานะครับ เข้าใจความเป็นพ่อ เป็นแม่นะครับ ว่าอึดอั้นตันใจขนาดไหนนะครับ บางวันก็ร้องไห้บางวันก็หัวเราะ เหมือนเหมือนคนสติไม่ดีเลยนะครับ บางวันก็หงุดหงิด มัน มันเราจะทำอะไรได้ ตาก็โอ้ ไม่รู้ตาจะพูดยังไงอย่างวันนี้นะครับตาไม่เคยคิดเลย ว่าป้าแตนเนี่ย จะโดนหมาย จะโดนหมาย แต่ก่อนนั้นก็โดนหมายไปไปสอบปากคำครั้งหนึ่งเลยครับ แล้วก็มาโดนหมายอีก สอบไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนนะครับ ทั้งปีนะครับทั้งปี คงไม่จบง่ายๆนะครับคงไม่จบง่าย ถ้าจะ ถ้าจะเล่นกันไป ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่จบง่ายแน่นอนสามปีที่ผมเคยพูดไว้ กับเจ้าหน้าที่เขานะ ก็คงเลยคงเลยแน่นอน ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้นะครับ ตาก็ หมดนะครับหมด ก็เล่นกับคนไม่มีทางสู้นะครับ ก็เหมือนมวยมวยจนมุมนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ท่านจะเมตตาเราไปถึงไหนนะครับ ถ้าหากท่าน ไม่มีความเมตตากับเรา เราก็ย่ำแย่อยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ล่ะทางด้านจิตใจของเราจะสบายสักทีนะครับ พวกเรา ไม่รู้จะ ได้แต่ขอบคุณ เอฟ ซี ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ที่มีอุปการะ ให้กับพวกเรานะครับ แต่คนที่จ้องจับผิดเราตลอดคอยดู จ้องจับผิด หาช่องโหว่ ให้กับเรา มันเราคือ เราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเรา เรารู้จักอยู่กฎหมายแต่เรา เราไม่รู้ว่าช่องทางตรงนั้น จะเก็บจะหยิบจะยกเอามา เออยัดให้กับคนอื่นนะเราทำไม่เป็นนะครับ แต่คนที่ทำเป็นเนี่ย คนที่ทำเป็นคนที่กลั่นแกล้งเราเนี่ย นึกสงสารพวกเราเถอะครับ นึกสงสารพวกเราเถอะครับ หยุดกลั่นแกล้งกันได้เลยนะครับ ตาไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะครับ ครั้งแรก ปีสามเก้า สามแปดสามเก้า ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วครับ ตกมาอายุหกสิบกว่าปีแล้วมาเจออีกปัญหาอย่างนี้นะครับ สงสารพวกเราเถอะครับ แล้วเรื่องราวมันจะมันจะเงียบไปนะครับ ถ้าหากอยากให้บ้านเมืองเราอยู่ดีมีสุขนะครับ ก็ขอให้ท่านเมตตาพวกเรานะครับ อย่าได้ กลั่นแกล้งเราไปนะครับ ตาไม่รู้จะพูดยังไง ตาหมด บอกตรงๆเลยว่า บางครั้งตาก็ร้องไห้ บางครั้งตาก็หัวเราะ เพราะอะไร เพราะปัญหาที่มันผ่านไป มันจบไป มันน่าจะหาคนร้ายตัวจริง ดันมาเอาจากครอบครัวของเรา ลุงยังไม่พอ ดันดึงป้าเข้าไปอีก ยังจะดึงใครๆอีกเข้าไปอีก โอ้โห เมื่อไหร่คุณจะพอสักทีนะครับ กรรมเวรนะครับ มันไม่ มันไม่เกิดชาตินี้ก็ คงเป็นชาติหน้านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปให้กำลังใจป้าแต๋นนะครับ ตาก็ได้ พูดคุยกับ เอฟ ซี ตาแล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจ ให้ความเมตตาสงสารนะครับ ให้ความเป็นธรรม ให้ความยุติธรรม ก็ขอขอบคุณนะครับ
เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสได้ตามอารมณ์ เที่ยวใส่ความโสมม แฝงในคารม จู่โจมทิ่มแทงทุกวัน เพราะมีเพียงแค่สองคนผัวเมีย ทนเลียบาดแผลให้กันและกัน เท พียงหากินไปวันวัน ต้องมามีอันถูกเขา พาดพิง การช่วงชิงแสงความเป็นธรรม การกล่าวคำไร้ความเป็นจริง ใครรู้บ้างไหม หัวใจคนโดนพาดพิง ต้องนอนแอบอิง น้ำตาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใครผลักไสให้โดนคมเขียว เพียงแค่คำคำเดียว เปรียบดังคมเขียวเที่ยวเฉือนให้ตายทั้งเป็น การช่วงชิงแสงความเป็นธรรม การกล่าวคำไร้ความเป็นจริง ใครรู้บ้างไหม หัวใจคนโดนพาดพิง ต้องนอนแอบอิง น้ำตาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสให้โดนคมเขียว เพียงแค่คำคำเดียว เปรียบดังคมเขียวเที่ยวเฉือนให้ตาย ทั้งเป็น